สี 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 มงคลฤกษ์มงคลชัย สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กระผมขอกราบอัญเชิญอำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คุณสมเด็จพระบรมครูเสด็จปู่มหาพรหมธาดา คุณท้าวสักกะเทวราช คุณท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณ คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชา ได้โปรดประทานพร ให้ท่านและบริวาร รวมทั้งบุคคลอันเป็นที่รัก จงห่างไกลจากทุกโศกโรคภัย ขอจงอย่าได้พบ ขอจงอย่าได้ยิน ขอจงอย่าได้สัมผัส สิ่งที่เป็นอัปมงคลทั้งปวง ด้วยอำนาจของบุญที่ได้ตั้งใจทำความดี ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คิดดีพูดดีทำดี จงเปล่งรัศมีแสงธรรมที่สะอาดและบริสุทธิ์ ขอให้ท่านจงได้รับสิ่งที่ดีนับแต่นี้ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ให้มีความสุขสมหวัง ให้ได้รับสิ่งที่ดีงาม ในสิ่งที่เป็นเลิศ ในสิ่งที่ประเสริฐ ในสิ่งที่เป็นมงคลจงมีโชค จงมีลาภ จงมีเงินจงมีทอง ได้พบแต่กัลยาณมิตรที่ดี ขอให้ท่านมีอายุ วรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ปัญญาสมบัติ ธรรมทานสมบัติ บริวารสมบัติ โภคทรัพย์สมบัติ จงได้แก้วทั้งแปดประการ สรรพสิริสวัสดิ์สวัสดิ์ พิพัฒนมงคลชัย จงมั่งมีสีสุข อุดมสมบูรณ์พูนสุข เจริญโชค เจริญลาภ มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งทางโลกและทางธรรม เดินทางแคล้วคลาดและปลอดภัย ปรารถนาสิ่งใดๆ จงสำเร็จดั่งใจหมายเทอญ นะเมติ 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 นิรุเจจิยะธาพุทโมนะมะคะทะอิ รวยตามปากจริงแท้แน่นอน อาจารย์ยอดบารมี